เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องแฟนรายการนะครับร้อยเรื่องราวชาวนกเขา เสียนเล็กเสียนใหญ่เสียนไม่เสียนเก่านะครับที่มานนกเขาทุกๆฐานที่มานนกเขาทุกๆคนทุกๆขายทั้งเหนือใต้กลางอีสานตะวันออกฝากบอกไปถึง เอฟ ซี ตัวอาเซียนเวียนไปถึงกรุงลงกาแม่น้ำคงคาซาละวินตัวติ้นคนเล่นนกพี่น้องครับวันนี้สืบทอดสายพันธุ์แบ่งปันของดีนะครับวันนี้จะพานกไปส่งที่พัทลุงนะครับส่งไปยังชลบุรีสำหรับน้องคณินพินโยหญิงนะครับซึ่งเป็น เอฟ ซี SK ความมานานนะครับ ชมทุกคลิปสัมผัสนกต่อทุกตัวชอบสไตล์การเล่นของพอพันไล่ๆตัวก็โทรมาคุยโทรมาปรึกษาในการที่จะนำไปสืบทอดสายพันธุ์นะครับผมก็จัดให้ไว้นะครับ สำหรับไส้กองโฟเกไส้กองพลายอามแล้วก็ไส้กองบนเคนแล้วก็ไส้กองฝ่ารูนะครับมองแล้วว่า น้องก็สามารถไปสลับไปไฟไปผสมพันธุ์ไปสร้างต่อไปสืบทอดต่อยอดกันได้นะครับ สักครู่ผมจะเดินทางไปพัทลุงเพื่อไปส่งกับเอกเอเชียนะครับ เอกเอเชียนี้มีหน้าที่ในการรับส่งสัตว์ทั่วราชอาณาจักร ที่ถูกกฎหมายนะครับก็ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เพื่อว่าอยู่ตรงไหนอยากส่งของอยากส่งสัตว์อยากส่งนกอยากส่งไก่นะครับโทรไปหาเอกเอเชียได้นะครับเบอร์โทรข้างหลังนี้นะครับรอน้องก็รับนกแล้วนะครับและจะใต้คลิปส่งกลับมาให้ไปชมกันนะครับว่าเป็นบันปลือเหมือนนกเดินทางถึงชลบุรีนะครับพบกับน้องคณินพินโยหญิงนะครับเจ้าของฟาร์มไว้ที่ชลบุรีนะครับ
สวัสดีครับ ผมคณินฟาร์มนะครับ ได้รับลูกนก สายมาเลจาก SK ฟาร์มนะครับ สี่ตัวนี้ก็คือสายของเจ้าพายงามกับสายของเจ้าโพเคนะครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ SK ฟาร์มมากๆนะครับ ที่มอบนกสายมาเลดีๆ มาให้พัฒนาต่อครับ แล้วก็ พ่อแม่พันธุ์นกครับ ที่ แบ่งมาให้ทำครับ นี่ครับ พ่อแม่นกแล้วก็เอาลูกเขาให้มาด้วยหนึ่งตัว ยกครัวกันมาเลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับก็ได้ชมกันแล้วนะครับนกตอนนี้อยู่ชลบุรีแล้วถึงฟาร์มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้เห็นการเป็นอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็มาชมการต่อนกกันต่อไปแล้วนะครับรับการตามลายลาห้าจะเลย ไปพบกับความสนุกสนานบันเทิงราวใจในสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์การต่อนกเขาพี่น้องครับมาครับมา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 ตามมาตามมาตามมา เดินทางมาถึงสึงที่ไม้นะครับวันนี้พาพ่อแม่น้องมาพบมาชม คลิปสนุกสนานมันมันตื่นเต้นราวใจกันแล้วกับการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้เอาไว้เจ้า พลายงามมานะครับ ห้ามด้วยน้ำเสียงามด้วยหน้าตาห้ามด้วยเรือนกายห้ามด้วยเชื้อไส้วงตระกูลจอมเช็คบินเดียวนะครับมันเพราะว่าข้ออนุญาตชาวบ้านแป๊บหนึ่งก่อนก็รถนำพักเหลานะครับบอกว่าก็ว่าใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็รีบเก็บให้เขานะครับเพราะเขาได้รถนำพักเหลานะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามตอนต่อไปณ บัดนี้พี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้ยโอ้ยควันนกอีกแล้วควันนกอีกแล้ว ปึ๊บ มานี่สิเธอ เรียบร้อยนะครับ เพียงเวลาไม่กี่กันกันไม่กี่คำนะครับ ลงก้าวมาบนนกเลยแล้วก็ก้าวมาตรงวงแดงไม่เหลือนะครับ นกดินไม่สิ้นนกดีนะครับ พระเอก วัดความล่อนกโตวัดความม่านนะครับวันนี้ สำหรับเจ้าพลายอามนี้ ก็อย่างที่เห็นหลายๆคลิปของมันนะครับ ม่านแล้วก็ริ้วนะครับแต่ม่านริ้วริ้วลาววันนี้นะครับแรกจริงนะครับมันนี่นกจะลุงริ้วมาริ้วข้าวริ้วแล้วก็ติดริ้วนะครับ ไอ้ยะ นะครับ สวยงามมากกับเสียงเหล็กตัวนี้ เสียงเหล็กมีค่าร่มนะครับตัวนี้โล่หน้าข้าวเลยนะครับตัวนี้ ครับเรียบร้อยนะครับวันนี้ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับไอ้เจ้าพลายอามนะครับ ห้ามด้วยน้ำเสียงห้ามด้วยหน้าตาห้ามด้วยเรือนกาย ห้ามด้วยเชื้อสายวงตระกูลพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับวันนี้ เก็บเฉลยได้สำเร็จแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง